อ่าก็สวัสดีครับ คลิปคลิปจาก คราวที่แล้วครับ ตอนนี้ผม เอ่อต่อ ต่อส่งไปประมาณร้อยเมตร ต่อส่งไปประมาณร้อยเมตร เริ่มจากตัว บัตเลตตัวนี้ครับ <coughs> ก็อยาก มาเล่าสู่กันฟังเนาะไม่ไม่ไม่ได้มา มามาอวดมาอ้างหรืออะไรนะครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังว่าวิธีการต่อระยะไกลของผม ก็จะใช้วิธีนี้ โดยใช้ปั๊ม สามสิบห้า เอ่อปั๊ม brushless ครับปั๊ม brushless สี่สิบแปดโวลต์ครับผมหนึ่งแรง ระยะดูดสี่เมตร จากแม่น้ำครับ อันนี้คือแม่น้ำ น้ำปายครับ ก็มา ส่ง ยาวไปประมาณ น่าจะประมาณสามสิบเมตร ยี่สิบเมตร เดี๋ยวพาไปดูตัว อีกชุดหนึ่งครับ จะใช้ใช้สองชุดนะครับ ในการ ดันขึ้น ประมาณระยะร้อยเมตรจากเนี้ยครับ ไปถึง นู่นนะครับ อืม นี่จากนี้มา ออกมาเป็นสองนิ้ว สองนิ้วต่อมา มาเข้าตัว brushless ตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งขับเพลาลอย อืม ขับเพลาลอย โดยใช้แผงสี่แผง สองแผงบัต สองแผงแรก เป็น brushless ตัวเล็ก สองแผง หลังเป็นตัว brushless ตัวใหญ่ครับ ตัวนี้ก็สเปค สี่สิบแปด โวลต์ พันวัตต์ ต่ออนุกรมครับ ปึ๊บ มาต่อมาส่งมา เข้า Airware Airware อันนี้ Airware นี่เครดิต ครับ Airware จานบรรจง จาน บรรจงก็ เป็นท่อสามนิ้ว ไล่ใหม่นะจากหนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วระเบิดมาเป็น สองนิ้ว สองนิ้ว ผ่าน brushless ตัวใหญ่ ขับเพลาลอยมาเป็นระเบิดเป็นสามนิ้ว สามนิ้วยาว ส่งยาวไป ยาวไปนู่นครับ นี่บ้านหลังนู้น ยาว โอ้ทางลงลำบากหน่อย โอ้ยาวมานี่ จะใช้แอร์แวร์ทั้งหมดสองตัว ปึ๊บ ส่งมานี่ นี่จากข้างหลังนี่มานี่ มา มาจุดนี่ก็ประมาณยี่สิบห้าเมตร ฮะ เออ ยี่สิบห้าเมตรก็ไปเรื่อยๆ ขึ้นมาขึ้นมา มาเจอ แอร์แวร์ตัวที่สอง เพื่อเป็นการ ช่วย ช่วยดันน้ำ ช่วยดันน้ำ นี่แอร์แวร์ตัวที่สอง เครดิตอาจารย์บรรจง ต้องขอขอบคุณอาจารย์บรรจง ดันดันดันมา มาลงบ่อ มาพักที่บ่อ ที่บ่อที่ขุด นี่ ปุ๊บ ก็จะได้น้ำประมาณนี้ บ่อนี้ลึกทั้งหมด เท่าไหร่นะแปดเมตร แปดเมตรนะครับ อืม แปดเมตร ณตอนนี้ได้น้ำอยู่ประมาณเจ็ดเมตรกว่าเจ็ดเมตรหกเจ็ดเมตรประมาณนี้ครับ เก็บน้ำไว้แล้ว จะใช้ตัวนี้ หนึ่งแผง หอยโข่ง ดันสูบน้ำจากตรงนี้ไปรดน้ำผัก นะครับ อืม นี่ประมาณนี้ ก็คือเป็นแนวทางครับ พี่ๆท่านใดมีข้อเสนอแนะ ก็ แนะนำได้ครับ แลกเปลี่ยนกัน ผมครับ